คำนวณผลบอลกับทีเด็ดโป้งเดียวประจำวันพฤหัสที่ เก้า มกราคมปี หกแปด สี่ คู่วันนี้จัดไปคู่แรกสเปนซูเปอร์คัพเรอัลมาดริดเจอกับมายอร์กาเตะกันที่ประเทศซาอุคิกออฟตีสองหมายการเปิดให้เรอัลมาดริดเหนือกว่า หนึ่งจุดสองห้า ปัจจุบันมาดริดอยู่อันดับที่หนึ่งในลาลิก้าแข่งไป สิบเก้า ชนะ สิบสาม เสมอ สี่ แพ้ สอง ส่วนมายอร์ก้ารั้งอันดับ หก แข่ง สิบเก้า ชนะ เก้า เสมอ สาม แพ้ เจ็ด Head to Head เกมล่าสุดมายอร์ก้าเปิดบ้านเสมอเรอัลมาดริดไป หนึ่งหนึ่ง ส่วนเกมล่าสุดของมาดริดบุกไปชนะมินอร่า ห้าศูนย์ ในบอลถ้วย ส่วนมายอร์ก้าเกมล่าสุดบุกไปแพ้ปอนเตเบตรา สามศูนย์ ในรายการเดียวกันนั่นคือโกปาเดเรตัวหลักมาดริดวันนี้โรดิโกจูดเบลลิงแฮมวีนิซุสจูเนียร์และเอ็มบัปเป้ส่วนมายอร์ก้ามีเซกีดาแดไคลาลินและเวดันมูริกี้โป้งเดียวมองว่ามายอร์ก้ามักจะเป็นทีมที่ทำให้เรอัลมาดริดอึดอัดได้เสมอดูจาก Head to Head สี่ เกมหลังสุดมายอร์ก้าชนะไปหนึ่งและยันเสมอได้หนึ่งส่วนเกมที่มาดริดชนะก็เฉือนชนะได้แค่ลูกเดียววันนี้ถึงแม้ว่ามาดริดจะดูได้เปรียบในเรื่องของขุมกำลังแต่ฟอร์มของมายอร์ก้าก็มักจะทำได้ดีเมื่อเจอกับมาดริดแต่โป้งเดียวยังมองว่ามาดริดน่าจะเฉือนชนะได้ สองหนึ่ง นะทุกคนคู่ต่อมาเป็นศึก เอฟ เอ คัพของอังกฤษเชฟยูเปิดบ้านเจอกับคาร์ดิฟซิตี้คิกออฟตีสองหมายการเปิดมาให้เชฟยูเหนือกว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า และปัจจุบันเชฟยูอยู่อันดับที่สามในแชมเปี้ยนชิพแข่ง ยี่สิบหก ชนะ สิบหก เสมอ หก แพ้ สี่ ส่วนคาร์ดิฟอยู่อันดับที่ ยี่สิบสาม แข่ง ยี่สิบห้า ชนะ ห้า เสมอ แปด แพ้ไป สิบสอง Head to Head เกมล่าสุดเชฟยูบุกไปชนะคาร์ดิฟได้ สองศูนย์ ในเกมลีกแชมเปี้ยนชิพส่วนเกมล่าสุดที่เชฟยูเฝ้ารังเจอคาร์ดิฟพวกเขาถล่มคาร์ดิฟไปถึง สี่ต่อหนึ่ง ผลงานเกมล่าสุดของเชฟยูบุกไปชนะวัตฟอร์ด สองหนึ่ง ส่วนเฝ้ารังล่าสุดเสมอกับเวสต์บอม หนึ่งหนึ่ง ส่วนคาร์ดิฟเกมล่าสุดบุกไปเสมอมิดเดิลสโบร หนึ่งหนึ่ง ส่วนเฝ้ารังล่าสุดก็เสมอโคเวนที่ หนึ่งหนึ่ง ตัวหลักเชฟยูวันนี้ริอันวิลสเตอร์และจามาปาติสส่วนคาร์ดิฟมีคิสวิลล็อกออลลี่เทนเนอร์เป็นตัวความหวังในวันนี้โป้งเดียวมองว่าผลงานของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเมื่อเล่นในบ้านยังคงหวังผลได้ถึงแม้ว่าสองนัดหลังสุดจะมีสะดุดแพ้เบอร์ลี่และเสมอเวสต์แฮมแต่ด้วยขุมกำลังของคาร์ดิฟและฟอร์มณปัจจุบันน่าจะหวังพึ่งพาอะไรไม่ค่อยได้สิบเกมหลังสุดเล่นเกมเยือนชนะได้แค่หนึ่งเสมอหกแพ้ไปถึงสามโป้งเดียวคำนวณว่าเชฟยูจะเปิดบ้านเฉือน หนึ่งศูนย์ นะทุกคนคู่ต่อมาฟูแล่มเปิดบ้านเจอวัตฟอร์ดคิกออฟตีสองสี่สิบห้าหมายการเปิดมาให้ฟูแล่มเหนือกว่า หนึ่งจุดห้า ปัจจุบันฟูแล่มอยู่อันดับเก้าใน premierleague แข่ง ยี่สิบ ชนะ เจ็ด เสมอ เก้า แพ้ สี่ ส่วนวัตฟอร์ดอยู่อันดับเก้าแข่ง ยี่สิบห้า ชนะ สิบเอ็ด เสมอ สี่ แพ้ สิบ มีอยู่ สามสิบเจ็ด แต้มรั้งอันดับเก้าในแชมเปี้ยนชิพ Head to Head เกมล่าสุดย้อนไปปี สองพันสิบเก้า วัตฟอร์ดเปิดบ้านชนะฟูแล่มไป สี่หนึ่ง ส่วนเกมล่าสุดที่เล่นกันในบ้านฟูแล่มเสมอ หนึ่งหนึ่ง ในปี สองพันสิบแปด เกมล่าสุดของฟูแล่มเฝ้ารังเสมออิปสวิชไป สองสอง ส่วนวัตฟอร์ดเกมล่าสุดเฝ้ารังแพ้เชฟยูไป หนึ่งต่อสอง ส่วนเกมเยือนล่าสุดบุกแพ้ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ สาม มหนึ่ง ตัวหลักของฟูแล่มเจ้าบ้านเอมิลสมิธโรอเล็กซ์อีโวบีและโรดิโกมูนิสส่วนวัตฟอร์ดมียูซุฟบาโยและควานโดบาเป็นตัวความหวังในวันนี้โป้งเดียวมองว่าโดยชื่อชั้นฟูแล่มยังคงเหนือกว่าวัตฟอร์ดในปัจจุบันแล้วยิ่งสถิติในเกมลีกฟูแล่มไม่แพ้ใครมาต่อเนื่องถึงแปดเกมผลงานในบ้านห้านัดหลังสุดก็ไม่แพ้ใครเช่นเดียวกันถ้าเทียบกับวัตฟอร์ดที่สามเกมหลังสุดแพ้รวดแล้วถ้าดูจากฟอร์มเกมเยือนห้าเกมหลังไม่ชนะใครเลยโป้งเดียวคำนวณว่าฟูแล่มจะเปิดบ้านชนะ สามศูนย์ นะทุกคนคู่ต่อมาเอเวอร์ตันเปิดบ้านเจอปีเตอร์โบโรคิกออฟตีสองสี่สิบห้าหมายการเปิดมาให้เอเวอร์ตันเหนือกว่า หนึ่งจุดห้า ปัจจุบันเอเวอร์ตันอยู่อันดับ สิบหก ใน premierleague แข่ง สิบเก้า ชนะ สาม เสมอ แปด แพ้ไป แปด ส่วนปีเตอร์โบโรอยู่อันดับ สิบเก้า ในลีกวันแข่ง ยี่สิบสี่ ชนะ เจ็ด เสมอ สี่ แพ้ไป สิบสาม Head to Head เกมล่าสุดเป็นศึกคาราบาวครับที่คู่นี้เจอกันในปี สองพันหก ปีเตอร์โบโรเปิดบ้านแพ้เอเวอร์ตันไป หนึ่งต่อสอง ผลงานเกมล่าสุดของเอเวอร์ตันบุกไปแพ้บอร์นมัธ หนึ่งศูนย์ ส่วนเฝ้ารังล่าสุดแพ้ฟอเรสต์ สองศูนย์ ส่วนเกมล่าสุดของปีเตอร์โบโรบุกแพ้เล็กซ์แฮม หนึ่งศูนย์ ส่วนเฝ้ารังล่าสุดแพ้บาสลี หนึ่งสาม ตัวหลักเอเวอร์ตันวันนี้แจ็คแฮร์ริสันโดมินิกไคเวิร์ดเลวินและอิลิมันเอ็นจีไอส่วนปีเตอร์โบโรมีแอชชี่คอลลินมาลิกมาเธอร์ชิลและริกกี้เจสโจนโป้งเดียวมองว่าเอเวอร์ตันดูเหนือกว่าทุกประการถึงแม้ว่าฟอร์มในช่วงหลังของเอเวอร์ตันจะไม่ชนะใครห้าเกมติดแต่ถ้าเทียบจากชื่อชั้นลีกสูงสุดกับลีกวันแน่นอนว่าเอเวอร์ตันมีสิทธิ์ที่จะกำชัยได้มากกว่าโป้งเดียวคำนวณว่าเอเวอร์ตันจะเปิดบ้านชนะ สองศูนย์ นะทุกคน แล้วท่านสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับทัศนะคู่อื่นๆได้ที่ เอ็ม เจ เอ็ม เจ็ดแปดเก้า มีแอดนำหน้า